มาแล้วเว้ย เบียร์อะไรไม่เห็นอ่ะ สี่หก โอ้โห ตายแล้วนะ สี่หกว่ะ เอานี่เหรอ
สวัสดีครับเซลล์ APY นะฮะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สอง หก เก้า พบกันอีกแล้ว วันนี้เราฉีกแนวนิดนึง นะครับ ไม่ใช่รถ motorhome ไม่ใช่รถบ้าน ไม่ใช่รถ food truck อันนี้เป็นรถ truck จริงๆเลยเพื่อเอาไว้บรรทุกของนะครับ อขออนุญาตแนะนำผู้มีพระคุณนะฮะ สวัสดีครับพี่คณิต
สวัสดีครับผม
เอ่ออยากจะถามความเห็นก่อนว่า ทำไมจึงเลือก Suzuki Carry
เอ่อ Suzuki Carry เนี่ย เอ่อผมว่าผมเลือกเพราะว่าหนึ่งเนี่ยมุมมองผมคือมันแข็งแรง
ครับ
ทน แล้วก็ประหยัด
ครับผม คล่องตัว
คล่องตัวการใช้งานคล่องตัวแล้วก็เอ่อ การถอยเข้าจอดเข้าออกในบ้านผมอะจำเป็นมากเนื่องจากพื้นที่จำกัด
ครับผม
จึงมีผลว่าต้องเลือก Suzuki Carry เลย
เอ่อ
ตัวอื่นไม่ได้ครับ
โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับพี่
เอ่อย่านใช่ไหมครับย่านอยู่แถวแถว
ใช่ครับ
ศึกษานารีครับแถวแถวสี่แยกบ้านแขก
โอเค
ครับ
ก็แถวนี้นะฮะ มอเตอร์ไซค์ยังลำบากเลยครับ อย่าว่าแต่ปิกอัพยาวๆเลย
ถนนจะแคบมาก
ทีนี้ด้วยความที่ปิกอัพทั่วๆไปเนี่ยมันยาวกัน ห้า เมตรกว่า แครี่ยาวแค่ สี่ เมตรสองนะครับ ยาวกว่ารถกระบะดีเซลเมตรหนึ่งเต็มๆ มันก็จะเสริมความคล่องตัว คุณพี่คณิตทำธุรกิจอะไรครับ
เป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์การพิมพ์แล้วก็รับเจียใบมีดตัดกระดาษครับ
วัสดุเป็นเหล็ก
เป็นเหล็ก
มีน้ำหนัก
อืม
อันนี้คือจะสิ่งพิสูจน์ให้เห็นว่า ใครจะมาบอกว่าอู้แครี่เครื่องมันเล็กมันบอบบางมันทุกอะไรหนักๆไม่ได้หรอก ทุกได้ไหมครับพี่
สบายมากครับเพราะว่าผมส่งเนี่ยวันวันหนึ่งสี่สิบห้าสิบเล่มบางทีหกสิบเจ็ดสิบเล่มไหวเอาอยู่
ซึ่งใบมีดมันเป็นเหล็กตัน
เล่มหนึ่งสิบเจ็ดถึงยี่สิบโลครับคูณเอาเองคูณเอาเอง
ๆอ่า โอเค โอเค
ครับผม
แล้วก็ การใช้งาน ประหยัดไหมฮะ
ประหยัดครับ
ตอบโจทย์ไหม
ตอบโจทย์ผมพูดแก๊สได้ใช่ไหม
ได้ฮะได้ได้
อ่าโดยเฉพาะถ้าติดแก๊สนี่คือ save กว่าน้ำมันหลายเท่าไม่ไม่ไหวนะครับถ้าเกิดจะต้องแบบไปใช้รถกระบะผมว่าประหยัดกว่ารถกระบะดีเซลอีกที่เอามาขน
ครับ
อันนี้คุ้มกว่าประหยัดกว่าแน่นอน
ครับ อันนี้ยังไม่ได้เตรียมกันนะ พอดีสัมภาษณ์จากผู้ใช้งานจริง <laughs> อยากให้พี่ให้ความเห็นหน่อยถึงคู่แข่งอย่าง Hilux Champ ที่เขาออกมาทำแบบ Suzuki พี่มีความเห็นยังไงครับ
อืม
เหมาะไหม กับ
เหมาะไหมเหรอ
เนื้องานของพี่อย่างนี้ดีกว่า
ผมว่าถ้าเป็นผมผมก็ยังแครี่อยู่อะซูซูกิแครี่อยู่อะไม่เลือกแชมป์อะครับเลือกแครี่ดีกว่า
นะ
มั่นใจแล้วผมใช้มาแล้วด้วยก็ยังรักแครี่เหมือนเดิม
ยังรัก ครับผมอันนี้เรามาส่งมอบลูกค้าเป็นคันที่สองแล้วนะเดี๋ยวคันที่สามอาจจะตาม นะฮะ
<laughs> ครับผม
ก็คือคันเก่าก็ใช้เป็นแครี่โฉมเดิม
แครี่ ใช่ครับผม
อ่าคือรักปักใจเนาะไม่เปลี่ยนไม่แปลงยังไงก็เป็นซูซูกิแครี่
ครับ ไม่เปลี่ยน
นะครับ
ทนประหยัดคล่องตัว เข้าออกที่แคบๆสบาย
อ่าจากประสบการณ์คันก่อนหน้านี้ออกมาสามเดือนแล้ว
ครับ
มีปัญหาอะไรไหมพี่
มีปัญหาเดียวครับคือแอร์เย็นไปครับ
นั่นฮะ
เครื่องเงียบไปครับ อ๋อ
ขออภัยอันนี้เป็นนิสัยประจำตัวของซูซูกิ คือ ถ้าพูดกันหยาบๆเย็นเยี่ยวลาด <laughs> ขอโทษขอโทษ ออกสื่อด้วยจริงๆมันมันเย็นจริงๆนะฮะแอร์ซูซูกิไม่เคยมีปัญหาเลยตั้งแต่รถกระบะอย่างแครี่หรือรถเก๋งอะไรทุกรุ่นนะฮะขนาดเป็นพวก Ertiga หรือ เอ็กซ์ แอล เซเว่น ซึ่งมีเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่ง มีคอยเย็นสองตัวด้วยซ้ำไปซึ่งรถบางยี่ห้อเนี่ย มีคอยเย็นแค่ข้างหน้าแค่อันเดียวแต่ซูซูกิเขาเขาจริงใจไงเขาใส่คอยเย็นบนหลังคาให้ด้วย
ขอเสริมนิดนึงพี่โอ
ครับ
ที่นั่งห้องโดยสารนี่กว้างมากนั่งสบายมาก
อ่า
ยิ่งเทียบกับโฉมเก่าอันนี้ยิ่งดีเลยกลายเป็นกว้างมากเลยแล้วก็นั่งสบายจริงๆผมไปนั่งเรียบร้อย
ครับผม ใช้ประโยชน์ได้ดีกว่า
ดีกว่านั่งสามคนสบายพี่โอคนใหญ่ๆผมนั่งมาแล้ว
ครับ ไม่ไม่เบียด
ไม่เบียดไม่ได้เลยนั่งสบายมากครับแล้วแบบหืม
อ้าว
เบาะกว้างนิ่ม
ครับ
โอ้โอเคเลย
เงียบ
ถูกใจเงียบไอ้เรื่องเงียบนี่แน่นอนเลยครับเงียบจริง
โอเค นะครับ ถ้าใครที่มีธุรกิจที่จะต้องใช้การขนส่ง นะครับ Carry LPG หัวฉีดก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีนะฮะโปรโมชั่นดีมากๆเลยวันนี้ออกรถใช้เงินเท่าไหร่ครับพี่
เออหมื่นกว่าบาทครับหมื่นต้นต้น ต้นต้น
<laughs> นะครับพี่จะจ่ายมากกว่านี้ผมก็ไม่ว่าแต่อันนี้คือเราทำให้ได้หมดก็คือขึ้นอยู่กับคุณต้องเลือกว่าธุรกิจคุณเหมาะไหม คืออันดับแรกๆเลยนะฮะ คุณอย่าไปดูถูกว่าแครี่เครื่องมันเบนซินพันห้าเองน้องมันจะวิ่งไหวเหรอทำเวลาได้ไหมพี่
สบายมาก จัดได้ตามลูกค้าเลยครับว่าลูกค้าต้องการเร็วขนาดไหนไวขนาดไหนจัดได้
นั่น เพราะว่ากลุ่มลูกค้าพี่ไกลสุดอยู่ที่ไหนผมอยากรู้จากจากตรงเนี้ย
โอ้โห
ไปถึงสักกี่กิโล
ไกลสุด เออน่าจะเกือบเกือบปทุมอะครับเกือบออกปทุมเลยครับ
โอ้โห รวมร้อยโลเนาะ
ครับผมเกือบออกปทุมครับบางสาย
ก็ทำเวลาได้อยู่
อยู่อีกเส้นหนึ่งก็น่าจะสุดสมุทรสาครเลยพี่
โอ้ยข้ามจังหวัดนะครับ
สาครเลยครับ ออกไปสมุทรสาครเลยครับ
นะครับ
ครับผม
อขอคำจำกัดความหน่อยว่าถ้าจะแนะนำคนอื่นว่า ทำไมถึงจะอยากซื้อ Suzuki Carry เพื่อมันจะเหมาะอะไรกับตัวเอง เอาจากประสบการณ์พี่อะ
ครับผม ทน ประหยัด คล่องตัว สามคำจบครับ
ไม่จุกจิกเนาะ
ไม่จุกจิก
โอเค ครับ ก็ครั้งนี้เราก็เอาคันที่สองมาส่งให้พี่คณิตนะครับ
ครับผมขอบคุณพี่โอมากครับ
ก็ขอบพระคุณมากครับที่ยังอุตส่าห์ไว้เนื้อเชื่อใจให้
ขอบคุณครับพี่ครับ
Suzuki APY ดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับ หวังว่าคันที่สามคงจะตามมาในเร็ววันนี้
ครับผม ครับผม
นะครับ ใครสนใจ Suzuki Carry นะครับ แล้วคิดว่า scope การใช้งานมันตอบโจทย์ ติดต่อมาเซลโอ เอ พี วาย ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สอง หก เก้า แอดไลน์มาก็ได้นะครับ ทุกเงื่อนไขคุณจะทำหลังคาพิสดารอะไรยังไงผมทำให้ได้หมดนะครับ พบกันใหม่คันหน้าครับผม สวัสดีครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ